คุณแม่ยอมรับมาดีกว่า ว่าคุณแม่ไม่ได้คิดที่จะยกเลิกเวลาให้การอยู่แล้ว แต่คุณแม่คงไม่เคยเห็นหรอก เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะการ มันก็เป็นแค่ลูกสาว มันเป็นแค่ลูกคนหนึ่งที่คุณแม่ไม่เคยสนใจมากกว่า การอยากรู้ว่า ถ้าคนที่อยู่ในรถที่โดนชน เป็นการ คุณแม่จะรู้สึกอย่างนี้ไหม พวกแกรู้ไหมว่าฉันเป็นใครฉันคือการตาลอดวมันไปเลย แค่ แค่ อยากได้ยิน คุณแม่ ชมกันสักครั้งหนึ่ง
การ การเก่งมาก การเก่งมาก การเก่งที่สุด